ครับก่อนลูก สวัสดีครับ อ่านเลยค่ะ
จะจาจิจีจืจือตุตู
อ่านต่อเลยลูก อือฮึตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะตัวอะไรลูก
จอจาน
อือฮึจอจานแล้วตัวอะไรต่อ
จะจา
อือฮึ
จิจีจืจือจูจู
โอเค ต่อเลยลูก
นี่คือชอช้าง
ชอช้างค่ะ ชออา
ชา
อ่าฮะ
ชีชาชา
ช้า
ชาชาชีชีชือชือชูชู
เก่งมากเลยลูก
เตเต
เดี๋ยวเอามือล้วงกางเกงสิลูกไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน <laughs> เอาตัวอะไรต่อ
ตาตาดีตีเดตือตูตู
เก่งมาก
ตาตา ตีตี ตู เตเต
อือฮึไม่เป็นไรลูกค่อยๆอ่านไปอ่ะฮะ
ตูตู
คันเหรอคะ
แล้ว
โอเค ตัวอะไรต่อลูก ตัวอะไรบอกมามิมาสิ ตัวอะไร ตัวอะไรคะ
รอเรือ
โอเค รออ่ะ
ลาลา
อ่าฮะเก่งมาก
ลิลีลิลือลุลู อาอาอีอีเอเอ อูอู
เก่งมากเลยค่ะ หมดแล้วเหรอคะ สวัสดีครับ สวยๆลูก บอกขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ รักพี่ Justin
รักพี่ Justin
น้อยๆ
น้อยน้อย
แต่รัก
น่ารัก
ให้นานๆ
นาน
นะคะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ยิ้มหวานๆสิ